และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Donut Dodo แล้วนี้เราอยู่กันในเกม
Ark Survival Evolved on Mobile ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับผมก็ มาอยู่กับแอปกันอีกเช่นเคยนะครับถามว่าวันนี้
จุ้มจัง
ผมมา ทำอะไรกันเซิร์ฟนี้นะครับ ก็นะครับผม มีน้องคนหนึ่งนะครับขอมาให้ผมแบบว่าเฮ้ยพี่โดนัทช่วยทำแบบ <laughs> แอปนั่นจะพูดโอ้มันทำอะไรของมันเนี่ย โอเคนะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับมาโพสใต้คลิปนะบอกว่าอยากให้โดนัทนะฮะ ทำคลิปเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในช่วงแรกๆเลยนะครับผมแบบคนที่ผู้เล่นใหม่เนาะยังไม่รู้นะฮะผมก็เลยต้องมาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้เขาเหมือนแบบเข้ามาแล้วมันเวล100เลยแต่ว่าผมก็จะเลือกอัพเลเวลให้ตัวเองแค่เลเวล6นะฮะผม โอเคไม่เป็นไรนะอันนี้ก็สุ่มๆมาเนาะเพื่อนๆถามเซิร์ฟไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเซิร์ฟใครก็ไม่รู้โอเค อันดับแรกนะครับคือเราต้องหา craft ของนะฮะอย่างเช่นเนี่ยคือเรากดไปที่กระเป๋าเราเนาะ มันคือแบบอันนี้คือ status ทั้งหมดของเรานะฮะผมก็คือมีเลือดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ และอันนี้นะครับเห็นขวามือบนไหมที่ผมวงไว้ให้เนาะ คือเราสามารถกดไปที่ตัวนี้เนาะแล้วขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถอัพ status ตัวเองได้แต่ผมเลือกอัพเป็น damage เนาะเพราะว่า damage เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำเป็นในตอนนี้โอเคมาครับมาอีกเรื่องนึงก็คือเห็นไหมรูปหกเหลี่ยมซ้ายมือบนนะครับนั่นคือ engram นะครับผมตรงนี้เนาะ ตัวเนี้ยเราสามารถเรียน skill ผ่านทางนี้ได้นะครับผมไม่ใช่เรียน skill สิเรียนของที่เราจะ craft เนาะตามเลเวลเลขเห็นไหม2 3 4 5 6เนี่ย นั่นคือถ้าเราเลเวล4เราก็จะสามารถ craft พวกนี้ได้เนาะเนี่ยเลเวล4เราก็จะสามารถ craft พวก หอกอะไรเงี้ยได้ครับผมแต่ของที่ยังไม่เปิดพวกนี้มันก็ยังไม่สามารถจะ craft ได้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นพวกเนี่ยคือเลเวล6เราสามารถ craft narcotic แล้วก็เรียนแบบนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้นะฮะ ผมก็ตั้งใจจะแบบว่าเฮ้ยเรามา craft ของกันดีกว่านะครับผม วิธีการ craft ของนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้เรากดมาที่กระเป๋าตัวเองเนาะเราจะเห็นของทั้งหมดของเราและเห็นที่ผมเอานิ้วลูดๆไหมนั่นแหละตรงนั้นแหละครับเรากดไปที่ตรงนั้นหนึ่งทีเราจะเห็นตรงจุดที่เราสามารถ craft ของได้เลยนะ ไอของที่เราเรียนมาแล้วนะครับบางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถ craft ที่ตัวเราได้ก็ต้องมันเป็นต้อง craft ในโต๊ะ smithing แต่วันนี้มาในเริ่มต้นก่อนละกันโอเคอันดับแรกที่เราต้อง craft นะครับคือกองไฟและเห็นที่ผมวนๆขวามือล่างไหมอันนั้นคือของที่เราจะต้องหานะครับมีเศษไม้มี flint นะครับมี stone แล้วก็มี Wood นะครับผมก็คือไม้นั่นเอง อันดับแรกนะครับ ตอนแรกเราจะไม่มีอะไรเลยเนาะเราต้องใช้มือนะครับ ในการ ตะบันต้นไม้นะครับผมตะบันนี่อย่างนี้ตะบันอย่างนี้อย่างบันอย่างนี้ แล้วเราก็ทำให้เราเจ็บด้วยนะครับ เลือดเราก็จะลดเรื่อยๆเนาะ พอเราตะบันต้นไม้เสร็จเราก็มาหาเนี่ยหิน stone เราจะสามารถหาได้ตามพื้นเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถไปทุบเอาได้จาก หิน ก้อนหินได้นะครับ เพราะว่ามันเราต้องมีอุปกรณ์ก่อน เราต้องมีเจ้าตัวนี้นั่นเอง pickaxe ตัวนี้นะครับ เราถึงสามารถ ไปเอาไป ทุบอะไรนะแอปทุบ
ก้อนหินก้อนใหญ่ๆค่ะ
อ๋อก้อนหินก้อนใหญ่ๆ โอเค
พี่ ฮะทำไมก้อนหินบางก้อนผมทุบไม่ได้ครับ
บางก้อนมันก็ทุบไม่ได้นะครับน้องโอ้โหแล้วทำไมน้อง ทำอะไรอยู่ตอนนี้ น้องแอปทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก็ไปทุบหินอยู่จ้า
<laughs> โอเคนะครับผมก็เนี่ยเราต้องใช้ pickaxe นะครับในการทุบเนาะแล้วเราจะทำให้เราไม่เจ็บมือด้วย ตอนนี้เราได้ flint มาแล้วนะครับจากการใช้ pickaxe ทุบหินเนาะ โอเค มาฮะแล้วเราก็ตอนนี้เราก็ได้ของที่สร้างกองไฟเรียบร้อยครบแล้วนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็คือเป็น engram เนาะเนี่ยอันนี้เราเดี๋ยวผมจะมาสร้างหอกนะฮะหอกมันสามารถ spear นั่นเองเราสามารถสร้างได้ตอนเลเวลเท่าไหร่4มันต้องการไฟเบอร์นะครับผมคือไฟเบอร์เนี่ยเราสามารถหาจากได้ต้นจากได้จากต้น banana plant แต่
ต้นไม้ทั่วไปต้นไม้ที่อยู่ที่พื้น
จริงๆมัน <laughs> จริงๆต้นไม้ที่อยู่ที่พื้นมันก็หาได้หมดนะครับผมโอเคแต่ว่าผมสงสัยอยู่ว่าต้น banana plant มันเราสามารถกดที่ชื่อมันเนาะ แล้วก็สามารถแบบดูว่ามัน drop อะไรซึ่งมัน drop เบอร์รี่นะครับแต่ว่า แอปทำไม banana มัน drop เบอร์รี่
มันก็มีกล้วยอ่ะมันเป็นผลไม้
ไหนไม่เห็นมันมีกล้วยเลยมีแต่เบอร์รี่ทั้งนั้นเลย โอเคเรา ช่างหัวมันนะครับผม
เท่าไหร่ครับ
<laughs> เก็บเลยนะครับผมช่างหัวมันไม่ใช่ช่างหัวมันแบบนั้นโอ้มุกอะไรเนี่ยมุกไม่หาพาโทรศัพท์เคลี้ยงหัวแล้วตอนนี้นะ โอเคตอนนี้นะครับก็เห็นไหม ผมจะมาอธิบายนะเพื่อนๆเห็นแถบด้านขวาล่างผมไหมจริงๆแล้วปกติมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะตอนเข้าเกมใหม่ๆดู นะครับผมเราจะต้องเนี่ยตั้งค่านะครับผมไปที่ control นะครับแล้วเห็นไหมว่าเนี่ยตอนแรกมันจะเป็น floor นะครับแล้วก็อันที่2ก็เป็น none นะฮะ อันตอนสุดท้ายมันก็เป็นอันที่4เป็น none เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนจะเห็นไหมว่ามันจะไม่มีแถบด้านล่างนะฮะ มันจะไม่มีแถบด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็ โอเค ทีนี้เราก็กลับเข้ามาใหม่นะครับผมไปที่ control เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็ปรับจาก floor นะครับผม จาก floor นะครับ ให้มันเป็น on screen ใช่ไหม ให้มันเป็น on screen แล้วก็เปลี่ยนข้างล่างนะครับ เห็นอันที่สี่ไหมอันที่สี่นะครับผมเห็นไหมตอนนี้เราจะมีแถบด้านล่างแล้ว ส่วนไอ้ปุ่มที่เอามากดนะครับ ดูอันที่สี่นะครับผม ผมจะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองให้ดูเนี่ยผมจะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้เนาะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดแบบนี้มันมีให้ทั้งหมดเนี่ยมีแบบ jump only ด้วย jump only ก็คือจะมีแต่ปุ่มกระโดดนะครับ ไม่มีปุ่มโจมตีให้เนาะเวลาโจมตีเราก็กดไปที่หน้าจอได้เลยขวาขวา แต่ว่าผมจะถนัดแบบนี้มากกว่า ผมจะถนัดแบบนี้มากกว่านะครับผมก็คือมีปุ่มจุกกระโดดแล้วก็ปุ่มโจมตีแยกกันเนาะเวลาแบบเราขึ้นส่งขึ้นสัตว์อะไรมันจะได้ไม่ต้องไปโจมตีมั่วด้วย โอเค แล้วก็หลังจากที่เรา อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอา หลังจากที่เราตั้งปุ่มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีค่าหิวเนาะเราก็กินเบอร์รี่ที่เราไปเก็บมาได้นะครับผม เนี่ยเบอร์รี่เนี่ยเรากินเราเก็บมาได้นะ โอเคครับก็ เนี่ยกินให้มันอิ่มนะครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่าเห็นไหมบวก food 1.5 เนี่ยอ้าว แอปทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยเขากำลังพูดให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆอยู่แล้วทำอะไรเนี่ย
<laughs> ซุ่มโจมตีไง
โจมตีอะไรแล้วโอ้
ไม่เห็นละสิ
<laughs> โจมตีเหรอโจมตีเหรอตัวมันดำ เราไปแอบเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาใส่เนี่ย โอ้ไม่ทำเผื่อเลยนะ นี่เฉาะเฉาะ
<laughs> ใจร้าย
เฉาะเฉาะเฉาะไปอันน่ะอันน่ะจะเอาเหรออันน่ะ
เอาคืน
<laughs>
ช่วงล่างด้วย
โอเคครับผม หลังจากที่ เราทำนู่นทำนี่ของใช้เนาะเราจะมา craft คบเพลิงนะครับคบเพลิงตอนนี้เราก็สามารถฟาร์มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเราก็ craft คบเพลิงขึ้นมานะครับผม เห็นไหมเราก็จะได้แสงสว่างนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แวบ แวบดูไอ้ตัวนั้นมันทำอะไร
เออเต้นอยู่
<laughs> แลจะมันนะครับไอ้ตัวนี้ มาหลังจากที่เรากำลังรอให้ฟ้าสว่างเพื่อที่จะไปล่านะครับผม เรามาเดินรอบกองไฟกันครับผม ไปแอบขยับไปดิแอบขยับไปดิไปสิไปสิเดินให้มันตรงๆดิแอบไปทางนู้น โอ้โห เอาดูมัน ดูมัน โอ้ ตอนนี้นะครับเราก็มีเพื่อนนะครับเป็นพาราซอนะครับ แล้วก็ไทรเซราทอปนะครับผม ไทรเซราทอป เอ๋ไม่ทำมันโอ้ดูดิมันอุตส่าห์มาเป็นเพื่อนนะครับก็ โอ้ดู โอเค แล้วก็ มีดวงดาวนะครับกับ ไทรเซราทอปเป็นเพื่อนอีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็ <laughs> ส่ายหัวตามมัน <laughs> เอา เอ้ยทำไมชีวิตทำไมวันนี้มันช่างเหงาเหงาเนาะ <laughs> แอปอย่าไปแทงมันนะ
ไม่ขอตะจึกไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ตายนะ ตายเลยนะ
มันตายใช่ไหม
มันเราตายสิไม่ใช่มันตาย <laughs> เราอะตาย คือถ้าเพื่อนๆนะครับเวลยังไม่เยอะนะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะไอตัวเนี้ย มันขวิดกระเด็นกระดอนเลยนะครับผมโอเค แต่เดี๋ยวผมมาหาค้าพวกหอกดีกว่า ผมต้องการหอกนะผมต้องการของป้องกันตัวบ้างแล้วตอนนี้ สิ่งที่เราต้องทำนะครับผมก็คือ นี่เราต้องคาบขวานก่อนเนาะเพราะว่าขวานเนี่ยมีความสามารถในการ เฉาะต้นไม้นะครับแล้วได้วูดสูงนะครับผมถ้าเกิดเราเอา pickaxe ไปเฉาะต้นไม้เราจะได้แบบเศษไม้เนาะเฮ้ยเดี๋ยวสับต้นนี้มันกลัวโดนมันอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปรอตอนเช้าเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะฮะไป แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้หอกมานะครับแล้วก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง
เก่งล่ะ
กางเกงโดนไทรเซราทอปกินไปละ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยโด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 เอ็งโดนเป็นเหยื่อรายแรกของข้าไอ้มนุษย์ แกกล้าเหรอกล้าดิ
อืด
<laughs> ไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเดี๋ยว เรียบร้อยครับผม
โหดร้าย
โอเคโดโดโดนเรียบร้อยแล้วครับผมฮ่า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 เถื่อเอาไปเชือดเอาโดโดไปเชือด คือเชือดไก่ให้ลิงดูเห็นไหมลิงตัวดำ
<laughs>
เอ้ยดูมันแกว่งเดี๋ยวโอ้โห มันไปไหนแล้วอ้าวศพหายอ้าวอ๋ออยู่นี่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 
อ้าว
ไป โอเคโอเค เราไปหาล่าต่อกันนะครับไปเลยแอปทำอะไรอ่ะถืออะไรอ่ะ
หนังกระติก
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ว่าจะไปยิงโดโด้ให้สลบ
เอารอนี่ไงนี่ไงโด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 แอปยิงมันยิงมัน ยิงมันเลยยิงมันเลย โอเค ไหน เดี๋ยวกินน้ำเมื่อกี้หิวน้ำไหนแอปนู่นอะข้างหลังอะ
ไหนไหน
ข้างหลังอะแล้วหันมามองอะไรนั้นล่ะข้างหลังนู้นโอ้โหเอาดูโน่นตัวโน้นตัวโน้น
<laughs>
ยังยืนงงอีกเอานี้ทางนี้ทางนี้
ไหน
นั่นไงโดโด
อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไงโดโดนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ยิงมัน มันต้องยิงใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอแอปลิง <laughs>
<laughs>
โดนเนี่ยครับวิธีการจับนะครับจับ
ทำไมมันตายทีเดียว
<laughs> มันไม่เอาหนึ่งเองเว้ยแอปตายเลยเว้ยโดโดลากแบบโอ้ยหนัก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 เอาเนื้อครับผมเอาเนื้อเอาเนื้อ เนื้อมาใครอยากกิน ไก่งวงบ้าง <laughs> ไก่โดโดนะครับผม โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปล่าตัวอื่นต่อนะครับผม นี่ครับผมสาธิตการเอาชีวิตรอดเนาะแล้วเพื่อนๆคนไหนนะยังไม่ได้คราฟที่นอนนะแนะนำนะครับคราฟที่นอนไว้ด้วยเวลาเราตายเนาะเราจะได้กลับมาเกิดที่นอนได้เนาะ โอเค มา เดี๋ยววางที่นอนผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันใกล้ๆบ้านนี่แหละ โอเค แล้วแอปไปไหนละ
เดินเลยนัดมาหน่อยแน่ข้างหน้า
อ๋อเฮ้ยแอปเจอพาราเซอร์เอ้ยพาราซอเดี๋ยวตอนนั้นเราจะฆ่าไปนะ เราจะฆ่าเอาเนื้อมันเลย
โอเค
มาเดี๋ยวเราจะแทงแล้วนะ นี่ละต้อนไปต้อนไปต้อนแอปยิงมันยิงมัน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ยิงมัน เอาหอกแทงมัน หอก
กำลังมาวิ่งไม่ทัน
เอา แอป บอกให้เอาหอกแทงมันเอาหนังกระติ๊กยิงมันใหม่อ่ะ
จ้า <laughs>
<laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม เอาดูมันเอามันสั่นเอา กระโดดได้ด้วยป่ะ อ้าว โอเคเฮ้ยแอป
อะไรอ่ะ
สเตโกเนี่ยสเตโก้
โอ
สเตโกนะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ
ตัวใหญ่จัง
อย่าไปยุ่งกับมันนะมันฟาดกระเด็นเลยนะ
อืม
โอเคครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมคราฟหนังสติ๊กไว้ยิงมั่งดีกว่านะครับผม หนังสติ๊กเนี่ยจะดีกว่ากระบองนะเพราะว่ามันสามารถเอาไอ้นี่เดี๋ยวเหอะ โอเค ตอนนี้นะฮะก็ เดี๋ยวคราฟหนังสติ๊กแล้วก็อันนี้กระบองนะครับกระบองตัวนี้ก็สามารถ ทำให้มันสลบได้เหมือนกันนะครับโดยการเอาหวดไปหวดนะครับผม นะเราสามารถเอาไปหวดได้นะครับผมแล้วก็ หนังสติ๊กนะฮะ เดี๋ยวหิวเดี๋ยวกินก่อนหนังสติ๊กนะครับเราจำเป็นจะต้องมีก้อนหินด้วยนะต้องมี stone ด้วยนะครับวิธีการทำ stone วิธีการทำแบบ ลูกหนังสติ๊กก็แค่เอาขวานนะไปเฉาะ กับหินนะเราก็ได้ stone มาค่อนข้างเยอะเลยเนาะเนี่ย เดี๋ยวเราเอา stone ไป เนี่ยเห็นไหมเราได้หนังกระติกแล้วตอนนี้เนาะ แต่ว่าวิธีการเราจะเพิ่มไอ้พวก หินหรืออะไรเนี่ยเราต้องเอาแบบนี้เราต้องไปที่หินนะครับแล้วก็เอาขวานนะฮะไปเฉาะหินนะฮะนี่เราต้องใช้ขวานเนาะ ใช้ pickaxe ก็ได้แต่ pickaxe มันจะได้ stone น้อยนะครับผมโอเคเนี่ยเราก็ได้กระสุน ไอ้นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปจับเจ้าดิวโลกันนะครับผมเจ้าสัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อเนาะ แต่ว่านะฮะมันโจมตีค่อนข้างเบานะครับผมแต่ว่ามันมี skill ที่ทำให้ slow แล้วก็ทำให้แบบว่าไดโนเสาร์ตัวอื่นเดินช้าลงซึ่งเป็นอะไรที่ดีสำหรับเรานะครับเพื่อนๆคนที่เริ่มใหม่นะฮะ สามารถนะครับจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงเริ่มต้นได้เลยเนาะแต่ว่าจับไว้หลายๆตัวก็ดีนะครับผมค่อนข้างดีเลย โอเค ก็อ้าวแอป
จ๋า
ตอนนี้แอปไปไหนแล้วเนี่ย
แอปเหรอแอปยิงสามเขาอยู่
สามเขาที่ไหนอ่ะ
ปะอาตรงแคมป์เราอ่ะ
อ้าวไปยิงสามเขาไหมอ่ะ
ก็มันใส่หัวไปใส่ไปใส่มามันเขี้ยว
อ้าวกำ เดี๋ยวเดี๋ยวหาดิวโล่ก่อนแล้วกันแอปยิงไปก่อน
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วมาช่วยหน่อยนะ
เดี๋ยว โอเคก็ตอนนี้นะฮะก็ผมกำลังจะหาดิวโล่นะ จะเอาไม้ไปหวดดิวโล่นะ
นะกระสุนหมดมาช่วยหน่อยดิ
เอา ก็ได้โอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอนไปช่วยแอปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะยาวโอเคครับตอนนี้ผมก็วิ่งกลับมาถึงแคมป์แล้วเนาะ แอปทำอะไรยืนทำอะไร
ยืนเฉยกันก็ติ๊กแตกยืนล่อมันอยู่กลัวมันวิ่งกลับ
โอเคงั้นเดี๋ยวยิงกัน ปกตินะครับไม่แนะนำนะครับเพื่อนๆไม่แนะนำให้มาจับสามเข่านะเพราะว่าถ้าเรายังเวลน้อยอยู่เนี่ยมันขวิดเราตายได้เลยนะแต่อันนี้มันคือติดบั๊กเนาะโอ้ยมันหนีแล้วหรือเปล่าดีซอย
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วอีกหน่อยจะล้มแล้ว
ไป เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
อีกหน่อย
เรียบร้อยครับผมโอ้โหเป็นไงฮะ
เออ
ว้าว ล้มไปแล้วนะฮะ นี่ครับผมก็ถือว่าเป็นดวงนะเพื่อนๆนะบางทีบางคนแบบเจอแบบ ไทรเซราทอปมันบั๊กเนาะถือว่าเป็นตัวที่ดีก็ดีกว่าดิวโลนะฮะ
ยัดอาหารยัดอาหาร
แล้ววิธีการ tame นะครับผมสัตว์ตัวนี้มันเป็นสัตว์กินพืชเนาะเพื่อนสามารถหาข้อมูลได้ในโดโดเด็กนะ แล้วโดโดเด็กก็ไม่ได้ให้ค่าโฆษณาผมนะครับผมอันนี้บอกไว้เฉยๆเนาะ <laughs> โอเคครับผมเห็นไหม ตอนนี้คือเราต้องเอาเบอร์รี่นะครับในการให้มันกินเนาะก็คือใช้เบอร์รี่ Mejoberry นี่จะเพิ่มค่าอาหารได้เยอะนะครับแต่ว่าเบอร์รี่สีดำมันจะไม่กินนะครับแต่ว่าให้มันกินได้เพื่อเพิ่มค่าสลบเนาะ แต่ว่าแนะนำ ทำเป็นในนี่ดีกว่านะครับผมทำเป็น
นาโคติก
narcotic ใช่ โอเคเดี๋ยวแอปเฝ้ามันไปก่อนนะ
ได้
เดี๋ยวผมจะลองไปหาดิวโร่ต่อนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นดวงดีนะครับผม ที่ว่าผมสามารถ จับ เจ้าไทรเซราทอปตอนรีวิวเท่านี้ได้นะครับผมเพราะปกติเนี่ย มันจับไม่ได้ <laughs> มันจับยากเนาะโอเค
เราต้องไปยืนอยู่บนที่สูงสูงอ่ะเราก็ไปยิงมันให้มันมาติดอ่ะ เออ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาเจ้าดิวโร่นะครับ เฮ้ยอันนี้เพื่อนๆ สังเกตไหมมันจะมีแบบไอ้ที่แบบบอกเราขวามือบนเห็นไหมมีสัตว์ดุร้ายอยู่ใกล้ๆนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่โจมตีเราก่อนเนาะน่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเพราะส่วนใหญ่แถวนี้นะมันก็จะมีแต่พวก คาโปเอ้ยไม่ใช่คาโปดิซาโคนะครับผมซาโคคือจระเข้ดึกดำบรรพ์นะครับแต่ว่า มันก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับผม แถวเนี้ยไม่ค่อยมีหรอกไอตัวแบบโหดๆมากเอาก็จะมีพวกเจ้า raptor เนาะเจ้า raptor นี่ก็พยายามอย่าไปยุ่งกับมันแต่ว่าเราก็หนีวิ่งหนียากใช่ไหมแอป
อืมอืมใช่มันจะกระโดดเหยียบ
มันจะกระโดด นั่นแหละนั่นแหละ โอเคครับผมหลังจากที่เรา ทำกองไฟย่างเนื้ออะไรเรียบร้อยนะครับก็ได้เวลาหาจับสัตว์เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับผมโอเคเฮ้ยนี่อะไรอะ พาราซอไหนว่าสัตว์ดุร้ายอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ย
อะไร
อย่าไปเห็นแล้วไกลลิบๆสไปโน
อะไรโอ้ยเอ้ยจริงด้วยว่ะ
หนีออกมาเลยนะอย่าไปยุ่งกับตัวนั้นเลยนะ
สไปโน เอ้ยไอตัวนี้เฮ้ยแปลกแฮะมันขึ้นมาบนฝั่งอะปกติมันจะอยู่แต่ในน้ำนี่ตัวเนี้ยเพื่อนๆแนะนำนะเจอตัวนี้อย่าเข้าไปใกล้มันนะ
ไม่รู้แล้วนะแอบโกยแล้วล่ะ
โน
บ๊ายบายโกยแล้วโกยแล้ว
เดี๋ยวดูกันเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆก่อนแป๊บนึงเข้าไปดูใกล้ๆว่ามัน ยังไงมัน
คือตัวมันสวยนะ แต่อย่าไปใกล้กันนะดุชิบหาย
เออมันเห็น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 วิ่ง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 โอ้โหแผ่นดินสะเทือน
โคตรดุอ่ะ
ไอตัวนี้เนี่ยครับมันเป็นสัตว์ที่โจมตีเราก่อนเนาะ อย่าไปยุ่งกับมันให้ปล่อยมันเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้าลูกไทรเซราทอปส์มันตามมันอยู่ปะ
เฮ้ยมันวิ่งมา
เฮ้ยมันเหมือนจะตามเรานะเฮ้ยแต่ว่า
มันเมาปะวะ
มันมาวิ่งบนเลยโอเคครับเดี๋ยวเราวิ่งหนีออกจากมันดีกว่าเนาะไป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 อย่าไปยุ่งกับมัน แอปเดี๋ยวกลับไปกองไฟเลย
เออแอปกลับไปดานแล้วล่ะนะ
โอเคโอเค อ่าฮะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กองไฟนะครับ ย่างเนื้อย่างอะไรกินนะครับผม รอมันนะฮะรอมันฟื้นเนาะ โอเคแอปนั้นเดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่มันใกล้จะฟื้นเลยแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเคครับ จากที่ผ่านมานะครับก็คือ รอสักพักนะครับ
ใหญ่ๆเลยล่ะ
สักพักนะครับแล้วก็สรุปว่า แอปนะครับ ได้ทำการ ออฟไลน์ไปแล้วนะครับผม
แบตหมดจ้า
<laughs> แบตหมดนะครับผมก็ปล่อยให้ผมอยู่กับลูกไทรเซราทอปคนเดียวเนาะโอเค เดี๋ยวเจ้าไทรเซราทอปเนี่ยก็จะฟื้นเลยครับเห็นไหมเนี่ยศพแอป <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรอมันฟื้นอ้าวมา ไทรเซราทอปฟื้นแล้ว เย้เฮ้เป็นไงครับผมเพื่อนๆ เป็นไงโหอย่างเท่เลยโอเคครับเจ้าสามเขาของเรานะฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ มานะครับแล้วเวลาเราเลื่อนซ้ายมือเนี่ยจะมีพวกคำสั่งต่างๆนะครับผมโอเคผมจะเริ่มจากการสั่งเจ้านกหวีดนะครับผมนกหวีดแรกนะครับผมก็คือการ stop การ stop มันเนาะไม่ใช่อันแรกดิไอ้คำว่า stop all นี่คือ stop ที่อยู่ทั้งหมดนะครับส่วน follow all นี่คือ ถ้าเกิดเรามีไดโนเสาร์30ตัวแล้วเรา follow all ดีทั้ง30ตัวก็จะวิ่งมาหาเราเลยเนาะส่วน follow one เราก็ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมันเนาะแล้วก็กด follow one แล้วมันก็จะตามแค่ตัวเดียวนะตัวที่เราเข้าไปใกล้ๆเห็นไหม follow one เนี่ย โอเค ต่อไปนะครับเป็น Attack Assist นะครับ Assist คือ Attack Assist เนี่ยคือการทำให้มันช่วยเราโจมตีนะครับ อย่างเช่นแบบเดี๋ยว หาตัวโจมตีก่อน ไม่มี หาตัวโจมตีก่อน เอาตัวนี้เลยแล้วกันเนาะนี่โจมตีตัวนี้
เฮ้ย
<laughs> โอเค <laughs> กลายเป็นศพไปแล้วนะครับผม โอ้โหลากศพได้ไหมเนี่ยไม่ทำไมเก็บศพไม่ได้ อ๋อ ดู ลูกมาดูแม่หนูนี่ นอนตายอนาถมาก <laughs> โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเปิดกระเป๋าแอปได้ปะวะเฮ้ยเราเปิดกระเป๋า ให้ได้ไปขโมยของ
<laughs>
<laughs> ขโมยของแอปดีกว่า โอเค ก็ตอนนี้นะฮะก็ ละ <laughs> ทุบซ้ำทุบซ้ำลุกขึ้นมา
นิสัย
จะลุกตอนไหนดีแอป โอเค คงจะไม่ได้ลุกขึ้นมาหรอกนะเพราะว่าแอปเขาแบตหมดยาวเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะพาลูกๆไป เป็นคำสั่งไปใช้คำสั่งนะผมมา เฮ้ยเดี๋ยวจัดการสไปโนเลยดีไหม
เอาจริงดิ
เดี๋ยวค้าหอกก่อนนะครับหอกก่อนค้าหอกเพิ่มนะช่วยลูกเรานะช่วยลูกเราตี โอเคเป็นไง มา ครับผม นั่นนะ ในโดโดยืนทำอะไรโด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 ยืนทำอะไร
อ่ะ
โดนมาเดี๋ยวนี่เห็นไหมเราต่อยไปทีนึงนะครับเห็นไหม ถ้าเราถอบเราจะมาช่วยโจมตีเรา <laughs> หายไปไหนเลยวะเฮ้ย เห็นไหมมันจะช่วยเราตีด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเราสามารถอัพ
ปิดทีเดียว
status ของสัตว์เลี้ยงเราได้เนาะแล้วก็เราก็ยัดพวกเบอร์รี่ไปในตัวมันเนาะเดี๋ยวเรามาอัพ status เจ้าไทรเซราทอปกันเลยผมจะลงไปที่ damage นะครับอัพได้เหมือนของเราเลยเนาะ เห็นไหมอ๋อเวลมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะดูดิโอ้โหกระโดดดึง
ชอบตอนมันอัพเวลอะมันกระโดดต้องเด้งต้องเด้ง
ๆน่ารักดีนะโอเคผมรู้สึกว่าน่าจะได้ของพอประมาณแล้วเนาะเดี๋ยว craft เจ้าหอกเลย ไปครับแล้วเดี๋ยวเตรียม ไปจัดการกับเจ้าสไปโนซอรัสเลยนะครับผม โอเค
อะไรไว้บ้างเนี่ย
เต็มไปหมดเลยนะในตัวน่ะ โอเคครับผมเฮ้ยไข่
ไข่อะไรแดงๆสไปโนปะ
สไปโนไข่สไปโน เราขโมยไข่ปกติแล้วสัตว์ทุกชนิดนะครับยกเว้น pork chop มันชื่ออะไร pork chop pork chop
โอ้ไข่แดงแป๊ดมากอ่ะ
<laughs> ไอตัว คล้ายๆมังกรคอมมานโดนะมันเวลาเราขโมยไข่มันจะวิ่งหนีนะแต่ว่าถ้าเป็นของทุกตัวนี่มันจะโจมตีเราเลยนะ
มันจะหวงไข
มัน่หวงไข่แต่ว่าสไปโนเมื่อกี้มันไปไหนละมาเต็มพร้อมรบมาไปกู
เดี๋ยวมันก็มา
โอเคแล้วไหนวะ
เวลาเราโกยแนบไปแล้ว
อ่าฮะก็เดี๋ยวอัพ damage เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค จะว่าไปไอ้สไปโนซอรัสตัวนั้นมันเวลเท่าไหร่
ไม่ได้ดู
ไม่เห็นเหมือนกันโอ้นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่น
นั่นไงมันมาแล้วนั่นไง
โอเคนี่แล้วกด Attack Target นะครับคือการสั่งให้ไปโจมตีนะไปแล้ว โดนสไปโนโดนเอ้ยช่วยกันลุยอุ้ยเอ้าเฮ้ยลูกเรามีหัวร้อนด้วย โอเค
ไอ้ลูกเราติดปะวะ
เฮ้ย
เหมือนจะติด
แย่แล้ว เหมือนจะติดเราต้องไปช่วยเราต้องช่วย โอ้ลูกเราโดนโอ้ยดูดิมันปีนโอ้ยขี้โกง
มันโดน มันโดนกัดฟรีๆชัวร์
เดี๋ยวช่วยเราต้องช่วยเราต้องช่วย หนูสู้ๆลูก นี่ สู้มันสู้มันสู้มันเฮ้ย สู้มัน เฮ้ย
ไม่รอด โดนกิน
เฮ้ยลูกตายไอ้ชั่วเอ็งฆ่าลูกข้าเอ็งฆ่าลูกข้าโดนวันนี้แหละไม่เอ็งก็ฆ่าไม่มีสิทธิ์อยู่ร่วมกัน มานี่เลยเอ้ยมาดิ
เวล 3โดนกินคู่เลย
แทง ตาย
<laughs>
โอเคก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่นอนด้วยแล้วกันเลยแล้วกันเนาะที่วางที่นอนไว้เนาะ <laughs> โอเคครับผมก็ ลูกผมก็ตายนะครับส่วนแอปก็หลับไม่ตื่นครับผม แล้ววันนี้นะครับก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สาว
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยแล้วตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดถูกใจกดไลค์กันได้นะครับแล้วสามารถพูดคุยแนะนำนะครับว่า EP หน้าอยากให้ทำอะไรต่อนะครับผมก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน EP หน้านะครับผม